สวัสดีทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าว สำหรับในวันนี้พลตรีนเรศ ฐากุลโกลา และดิฉันพันโทหญิงทัศนีอุ่นเจริญ เราทั้งสองคนรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับในเดือนนี้นะคะนับว่าเป็นเดือนมงคลที่มีคุณค่าและมีความหมายต่อปวงชนชาวไทยมาอย่างยาวนาน เพราะว่ามีวันสำคัญคือวันที่ 5 ธันวาคม วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ของเรานั่นเองค่ะ วันนี้เราจึงขอนำพระราชประวัติ พระราชกรณียกิจอันทรงคุณค่าของพระองค์ มาให้ทุกท่านได้รับทราบนะคะ ในปีพุทธศักราช 2562 พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เฉลิมพระปรมาภิไธย พระบรมอัฐิ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร สมเด็จพระบรมชนกนาถ เนื่องในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ตามที่จารึกในพระสุพรรณบัตรว่า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 9 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ เป็นพระโอรสพระองค์เล็กในสมเด็จพระมหิตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรม บรมราชชนก กับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันจันทร์ที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2470 ณ โรงพยาบาลเมาท์เออร์เบิร์น เมืองเคมบริดจ์ รัฐแมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา เสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติ ต่อจากสมเด็จพระบรมเชษฐาธิราช พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2489 ทรงดำรงสิริราชสมบัติ 70 ปี เสด็จสวรรคต เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 สิริพระชนมพรรษา 88 พรรษา 10 เดือน 8 วันค่ะ
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรนะครับ พระองค์ทรงเสด็จผ่านพิภพในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2493 ณ พระที่นั่งไพศาลทักษิณ ทรงได้รับการเฉลิมพระปรมาภิไธยตามจารึกในพระสุพรรณบัตรว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศร รามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร ในโอกาสนี้พระราชทานพระประถมบรมราชโองการแก่ปวงชนชาวไทยว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาเฉลิมพระเกียรติยศสมเด็จพระราชินีสิริกิติ์เป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี ต่อมาพุทธศักราช 2499 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เฉลิมพระนามาภิไธยเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เฉลิมพระนามาภิไธยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 เพื่อเฉลิมพระเกียรติยศสมเด็จพระบรมราชชนนีตามที่จารึกในพระสุวรรณบัตรว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีพระราชโอรสและพระราชธิดารวม4พระองค์ดังนี้ค่ะ ลำดับแรกทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีพระนามเดิมสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงลาออกจากฐานันดรศักดิ์เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2515 ค่ะ ลำดับที่ 2 พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงดำรงพระอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมารตั้งแต่พุทธศักราช 2515 เสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติต่อจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 และทรงรับบรมราชาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่ 10 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์โดยสมบูรณ์ตามโบราณขัตติยราชประเพณีเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 เฉลิมพระปรมาภิไธยตามจารึกในพระสุพรรณบัตรว่าพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณมหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ลำดับที่ 3 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณวรราชภักดีสิริกิจการินีพิริยพัฒน์รัฐสีมาคุณากรปิยชาติสยามบรมราชกุมารี ลำดับที่ 4 สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีค่ะ ตลอดรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรประชาชนชาวไทยใต้ร่มพระบารมี ต่างมีความผาสุกร่มเย็น ด้วยพระมหากรุณาธิคุณและน้ำพระราชฤทัยที่ทรงห่วงใยในชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรที่ประสบความทุกข์ยากเดือดร้อน ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ เพื่อก่อเกิดประโยชน์อย่างยั่งยืนแก่ประเทศชาติและประชาชน โดยมิทรงย่อท้อต่ออุปสรรคทั้งปวง ทรงอุทิศเวลาในการเสด็จพระราชดำเนินไปยังท้องถิ่นทุรกันดารในภูมิภาคต่างๆ เพื่อช่วยพัฒนาความเป็นอยู่ของราษฎรให้ดีขึ้น ดังที่เคยพระราชทานสัมภาษณ์แก่ผู้แทนนิตยสาร National Geographic ว่า เคยมีผู้กล่าวไว้ว่าราชอาณาจักรนั้นเปรียบเสมือนพีระมิด มีพระมหากษัตริย์อยู่บนยอด และมีประชาชนอยู่ข้างล่าง แต่สำหรับประเทศไทยแล้ว ดูเหมือนทุกอย่างจะตรงกันข้าม นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกปวดคอและบริเวณไหล่อยู่เสมอ
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรทั่วทุกภูมิภาคของประเทศเพื่อทอดพระเนตรชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรแม้ว่าในช่วงเวลานั้นเส้นทางการคมนาคมยังเต็มไปด้วยความยากลำบากการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรอย่างเป็นทางการครั้งแรกเริ่มต้นขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2498 เป็นการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในภาคกลางลำดับถัดมาคือการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและเมื่อปีพุทธศักราช 2498 ได้ทรงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในภาคเหนือเป็นเวลาติดต่อกัน 19 วันและเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในภาคใต้เป็นเวลา 20 วันตามลำดับนับแต่นั้นเป็นต้นมาทรงถือเป็นธรรมเนียมที่จะเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานไปประทับแรมณพระตำหนักในแต่ละภูมิภาค ภาคเหนือภูพิงราชนิเวศภาคตะวันออกเฉียงเหนือภูพานราชนิเวศภาคใต้ทักษิณราชนิเวศรวมทั้งพระราชวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อทรงงานช่วยเหลือพระสงฆ์นิกรในท้องถิ่นทุรกันดารเป็นประจำทุกปี
การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรตามภูมิภาคต่างๆทำให้ทรงรับรู้ถึงความทุกข์ยากเดือดร้อนของราษฎร ดังเช่นเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานไปประทับแรม ณ พระราชวังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เมื่อพุทธศักราช 2495 ทรงได้รับทราบถึงปัญหาและความยากลำบากในการเดินทางสัญจรของราษฎร จึงเป็นที่มาของโครงการสร้างถนนสายห้วยมงคล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โครงการพระราชดำริด้านการพัฒนาชนบท โครงการแรกที่มุ่งช่วยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ราษฎรที่ประสบอยู่ ต่อมาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างอ่างเก็บน้ำเขาเต่าขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำของราษฎรในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ให้มีน้ำจืดไว้สำหรับบริโภคและอุปโภคได้ตลอดทั้งปี นับเป็นโครงการพระราชดำริด้านชลประทานโครงการแรก หลังจากนั้นทรงริเริ่มโครงการด้านการพัฒนาชนบทอีกหลายโครงการ ทั้งโครงการที่เกี่ยวกับดิน น้ำ ป่า การประมง และการปศุสัตว์ อันเป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญสำหรับการประกอบอาชีพเกษตรกรรม และยังเป็นการวางรากฐานสำหรับการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน ด้วยพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกลทำให้ตลอดระยะเวลา 70 ปีแห่งการครองราชย์ ประเทศไทยจึงมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการส่วนพระองค์ โครงการตามพระราชประสงค์จำนวนมากกว่า 4,000 โครงการ และมีศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริถึง 6 แห่งในทุกภูมิภาคของประเทศ พระราชกรณียกิจที่ยังประโยชน์สุขแก่ประเทศชาติและอาณาประชาราษฎร์มากมายเหลือคณานับ ได้แก่ พระราชกรณียกิจด้านการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ พระราชกรณียกิจด้านการบริหารจัดการทรัพยากรดิน พระราชกรณียกิจด้านการบริหารจัดการทรัพยากรป่าไม้ โครงการสวนพระองค์ สวนจิตรลดา พระราชกรณียกิจด้านการคมนาคม พระราชกรณียกิจด้านการแพทย์และการสาธารณสุข พระราชกรณียกิจด้านการศึกษา พระราชกรณียกิจด้านการศาสนา พระราชกรณียกิจด้านการอนุรักษ์และฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมไทย พระราชกรณียกิจด้านการเจริญพระราชสัมพันธ์ไมตรีกับต่างประเทศค่ะ
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงทศพิธราชธรรมทรงปฏิบัติพระองค์ดังพระปฐมบรมราชโองการ ที่ได้พระราชทานในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกว่าเราจะปกครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามอีกทั้งทรงพระวิริยะอุตสาหะทุ่มเทกำลังพระวรกายและพระราชทรัพย์บำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่เพื่อพัฒนาความเป็นอยู่ของราษฎรให้ดีขึ้น ดังพระราชดำรัสว่าขาดทุนคือกำไรซึ่งทรงขยายความว่าการลงทุนทำโครงการเพื่อความอยู่ดีมีสุขของประชาชนนับเป็นมูลค่าเงินไม่ได้สิ่งที่ได้คือคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนและประเทศชาติได้รับการพัฒนาอย่างยั่งยืน ภาพพระราชกรณียกิจที่ปรากฏแก่สายตาประชาชนทั้งในและนอกประเทศตลอดระยะเวลากว่า 70 ปีที่ทรงครองราชย์ต่างรับรู้โดยทั่วกันว่า ทรงเป็นพระมหากษัตริย์นักพัฒนา ผู้ทรงงานหนักที่สุดในโลกทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ นานับประการ เป็นคุณประโยชน์อเนกอนันต์แก่อาณาประชาราษฎร์ ทรงเป็นพระมิ่งขวัญ และหลักยึดเหนี่ยวของพระสงฆ์นิกรชาวไทย แม้เสด็จสวรรคตล่วงมาจนถึงปัจจุบัน เหล่าพระสงฆ์นิกร ยังคงคำนึงถึงพระมหากรุณาธิคุณเสมอมาไม่เสื่อมคลาย และ เพื่อให้วันคล้ายวันสวรรคตเป็นวันแห่งการร่วมรำลึกและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ แห่งพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงมีคุณูปการอันยิ่งใหญ่แก่แผ่นดิน ประกอบวันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 เป็นวันแห่งการเสด็จสวรรคตครบ 7 ปี หรือสัตตมวัตรรัฐบาลจึงได้นำความกราบบังคมทูล พระมหากรุณา ขอพระราชทานชื่อวันคล้ายวันสวรรคตและ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกมีพระดำริ ประทานชื่อวันดังกล่าวประกอบพระบรมราชวินิจฉัยว่าวันนวมินทรมหาราช ซึ่งแปลว่า วันที่ระลึกถึงพระมหาราชรัชกาลที่ 9 ผู้ยิ่งใหญ่ การนี้ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กำหนดชื่อ วันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรว่า วันนวมินทรมหาราชตามที่รัฐบาลได้ขอพระราชทานพระมหากรุณา อีกทั้ง รัฐบาลยังได้กำหนด ให้วันที่ 13 ตุลาคมของทุกปี เป็นวันนวมินทรมหาราช ที่หน่วยราชการภาครัฐและเอกชน รวมถึงประชาชนสามารถมาวางพวงมาลา ถวายราชสักการะ ที่พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรณอุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
ค่ะและทั้งหมดที่เราได้นำเสนอไปเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นเพียงพระราชประวัติแล้วก็พระราชกรณียกิจโดยสังเขปเท่านั้นนะคะ
ใช่ครับ
สำหรับในวันนี้ก็หมดเวลาแล้วแต่ว่าในวันพรุ่งนี้เราก็จะได้นำเสนอพระราชกรณียกิจโดยละเอียดให้ทุกท่านได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ เท่าที่เราเล่าพระราชประวัติมา ก็เชื่อว่าประชาชนคนไทยที่ยังคงน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณก็คงจะรู้สึกซาบซึ้งและก็รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประชาชนชาวไทยมาตลอด
ใช่ค่ะ
ช่วงที่ผ่านมานะครับ
ใช่ค่ะก็อย่างที่ทราบกันนะคะว่าเราไม่สามารถที่จะพูดได้หมดภายในวันเดียว10ปีก็คือไม่หมด
ใช่ครับ
ค่ะดังนั้นในวันพรุ่งนี้นะคะเราก็จะขออนุญาตนำเสนอพระราชกรณียกิจต่อเนื่องนะคะ
ใช่ครับซึ่งมีอยู่หลายด้านมากๆส่วนจะเป็นด้านอะไรนั้นเราจะมาค่อยไล่เรียงกันดู
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
สำหรับในวันนี้ดิฉันพันโทหญิงทัศนีอุ่นเจริญ
ผมพลตรีนเรศ ฐากูลโกราครับ
เราทั้งสองคนขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โลกจะสุขสบายนั้นเป็นได้หลายทาง ต้องหลบสิ่งกีดขวางหนทางให้พ้นไป จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ สุขและทุกข์อย่างไรเพราะใจตนเอง ฝ่าลุทางชีวิตต้องคิดเฝ้ายอมใจ โลกมืดมนเพียงใดหัวใจอย่าครามเกรง ตั้งหน้าชื่นเอาไว้ยอมใจด้วยเพลง ใหญ่นึกกลัวหวาดเกรงยิ้มสู้ คนเป็นคนจะจนหรือมี ร้ายหรือดีคงมีหวังอยู่ ยามปวงมารมาผ่านลบหลู่ ยิ้มละไมใจสู่หมู่มวลเพศภัย ไฟกระทำความดีให้มีจิตโสภา สร้างแต่ความเมตตาความสุขสันต์ไป จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้มสู่ไปแล้วใจชื่นบาน คนเป็นคนจะจนหรือมี ร้ายหรือดีคงมีหวังอยู่ ยามปวงมารมาผ่านลบหลู่ ยิ้มละไมใจสู่หมู่มวลเพศภัย ไฟกระทำความดีให้มีจิตโสภา สร้างแต่ความเมตตาความสุขสันต์ไป จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้มสู่ไปแล้วใจชื่นบาน
องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์และสมาคมแม่บ้านองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ร่วมออกร้านในงานกาชาดประจำปี 2566 ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 8 ถึง 18 ธันวาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 11 ถึง 22 นาฬิกา ณ สวนลุมพินีประตู 3 จึงขอเชิญชวนทุกท่านร่วมทำบุญเสี่ยงโชค ด้วยการเล่นเกมสอยดาว โดยจำหน่ายบัตรในราคา 25 บาท เพื่อลุ้นรับรางวัลใหญ่ โดยรายได้ทั้งหมดจากการออกร้านจะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เพื่อบำรุงสภากาชาดไทยต่อไป
กองทัพไทย เปิดรับสมัครพลทหารออนไลน์ประจำปี 2567 คุณสมบัติเป็นทหารกองเกินที่มีอายุ 18-20 ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 ถึง 2549 เป็นทหารกองเกินที่มีอายุ 22-29 ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2538 ถึง 2545 ซึ่งเป็นผู้ผ่านการตรวจเลือกแล้ว แต่ไม่ถูกเข้ากองประจำการ เป็นผู้ที่มีร่างกายสมบูรณ์ ไม่พิการทุพพลภาพ หรือมีโรคที่ขัดต่อการรับราชการทหาร ตามที่กำหนดในพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พุทธศักราช 2497 สามารถสมัครด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th ตั้งแต่บัดนี้ถึง 28 มกราคม 2567 หรือติดต่อหน่วยสัสดีใกล้บ้าน